สวัสดีครับพบกับผม GameArai วันนี้ก็จะมาตามล่าดีอาร์นะเพิ่งทำอีเวนต์เสร็จครับ นี่เก็บอีเวนต์ไปแล้ว นี่อีเวนต์อันนี้นะที่เปิดฟรีหนึ่งครั้งอันนี้เหลืออีกอันเดียวเหลืออันสุดท้าย เออได้ได้ดีอาร์มาหนึ่งครั้งครับเอ้ยจะเปิดหาดีอาร์ Player of the Week ได้มาฟรีหนึ่งครั้งเดี๋ยวก่อนเข้าไปรับชมนะผมอยากจะฝากคนดูนะครับ ช่วยถ้าเกิดดูคลิปผมแล้วชอบนะช่วยกดติดตามให้ผมด้วยดิ เออเพราะตอนนี้คนติดตามผมยังไม่ถึงห้าร้อยเลยแต่ชั่วโมงการรับชมนี่ สองพันนิดๆแล้วนะสองพันหนึ่ง สองพันสองประมาณนี้ ก็คือผมเข้าไปดูในไอ้เนี่ย YouTube ไอ้นี่มา YouTube Studio เขาบอก คนที่ดูคลิปแล้วไม่ติดตามเยอะมากเลยของผมอะเออถ้าดูแล้วชอบก็ช่วยติดตามมาหน่อยนะครับ อ่ะเปิดเล่นเจลีกอันนึง โอเคครับเดี๋ยวไปรับชมมาเลย ดีอาร์ตนะการดีอาร์ตครับ เก่งนะทั้งตัวจริงทั้งในเกมนะดีอาร์ตอะเอ้ยในเกมไม่รู้นะแต่ตัวจริงเก่งมาก แต่ลูกากูไม่เอานะ ไม่ชอบหลุยดีอาร์ตครับ โคลอมเบีย เพิ่งรู้เนี่ยว่าเขาอยู่โคลอมเบีย Hole player Ball control dribbling เอ้ยเลี้ยงบอลดีนะเขียวแป๊ดเลย Tight possession หาตำแหน่งนะ finishing heading ก็โอเค เกมรับ ใช้ speed speed เก้าห้า speed ต้นเก้าเจ็ดเหรอ อืมโอเคนะจี๊ดเลยนะถ้าอย่างนี้ถือว่าโอเคนะโอ้ skill ก็มี double touch sole control heading อุ้ยโมงด้วย acrobatic finishing pinpoint โอ้ย cross มี pinpoint ด้วย outside curler นะ no look pass นะจ่ายแบบไม่ต้องมองอ่ะ แล้วก็ gamesmanship อันนี้ไม่ไม่รู้นะว่าคือ skill อะไรจำไม่ได้ละ Aerial superiority อ่ะ แล้วก็ fighting spirit นะครับ ผมก็รู้แค่บาง skill แหละ อ่าดีอาร์นะ เดี๋ยวกลับเปิดฟรีหนึ่งครั้งครับ ลุย โคลอมเบียครับโคลอมเบียพิกเจอร์ภูมิใจเสนอหลุยดีอาร์ต ห้าดาว โคลอมเบียพิกเจอร์ภูมิใจเสนอใจเสนอใครวะ เสนอใครเนี่ย ใครอ่ะ มึงใครเนี่ย <laughs> มึงใครวะเนี่ยฮะ โอ้โห ต่อครับ โคลัมเบียพิกเจอร์ ภูมิใจเสนอ ภูมิใจเสนอ เสนอเสนอเสนอ เสนอ ใครวะ ใครวะ หน้าเหมือนโมดิตเลย ใครอะ เด็กวัดไหนเนี่ย จะเสนอเด็กวัดครับ เด็กโอ๊ตเด็กวัด ต่อเลย เฮ้ยเอามาก็ไม่ได้ลงนะพอแล้วครับไม่เปิดแล้ว รออีกแค่นี้พอแล้ว มาผมจะเสนอหลุยส์ดีอาร์ตทีดิ ชึบเสื้ออะไรวะโคลอมเบียอ้าวหลุยส์ดีอาร์ต โอเคครับเสื้อเหลืองอะใช่ โอ้โหเฟี้ยวว่าจริงๆจะยอมแล้วยอมแล้วเออเอามาก็ไม่ได้ลงหรอกหลุยส์ดีอาร์ต โอเค ถือว่าเฟี้ยวครับ โคลัมเบียพิกเจอร์ภูมิใจเสนอหลุยส์ดีอาร์ตของจริง โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะครับแต่ subscribe สำคัญมากนะกดให้ผมด้วยดิเพราะคนติดตามโอ้โหยังไม่ถึงห้าร้อย sub เลย แต่คนส่วนมากคนดูถ้าถ้าดูคลิปผมแล้วชอบนะถ้าชอบผมนะชอบผมแนวทางในการทำคลิปของผมนะ ช่วยกด subscribe หน่อยครับ คนที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ